8:10วันนี้เราเดินข้ามผ่านสะพานเทพสุดา เขื่อนลำปาว 8 โมงกว่าๆถ้าเราเดินข้ามสะพาน เทพสุดา เพื่อจะข้ามไปสู่ขอนแก่นวันนี้ที่เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ เขื่อนลำปาวมาเลยนี่ พระกำลังข้ามสะพาน อันนี้เขื่อนลำปาว ใช่ไหมครับ เปล่าเรากำลังข้าม เวลา8 โมงกว่าๆโดยประมาณกำลังข้ามสะพาน เทพสุดา เขื่อนลำปาว อยู่อำเภอสหัสขันธ์นะ นี่อยู่ที่เขื่อน ลำปาวสะพานเทพสุดาเรากำลังเดินผ่านกันในตอนนี้ ด้วยคณะ13 รูป เหนื่อยไหมครับท่าน เหนื่อยไหมครับท่าน ที่เขื่อน ครั้งแรกนะที่มา เยี่ยมชมเขื่อนลำปาว กำลังเดินผ่านสะพานเทพ สุดา โดยพระอาจารย์ ใหญ่ ได้นำคณะ เดินข้ามผ่านเทพสุดาในครั้งนี้ สาธุ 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 เรามีทั้งหมด13 รูปด้วยกัน สาธุ สุดา เรากำลังเดินลงสะพานกัน นะครับ จุดปลายทาง สะพานนี้ยาว2 กิโลกว่าๆนะครับ เราเดินผ่านมาเนี่ย
เอาเป๊ะ
2 กิโลตอนนี้
40
2 กิโล 40 2 กิโล 40 เมตร สาธุสาธุผ่านได้แล้ว วันนี้เราเข้ามาถึงวัดหนองบัว สวยงามมากเลยครับวันนี้ นี่ฉันเป็นที่นี่ 10:30